พันเอกได้ยังไง
เฮ้ย
ผ่านยังไง
เฮ้ยเดี๋ยวไม่เอามันเขาไม่
เออเดี๋ยวเตรียมตัวแล้วเนี่ย
ไม่
ไม่ไม่รู้จะพูดอะไร
ตอนไปเที่ยวที่ขอนแก่น
เออ
อาบน้ำตรงนั้น
เออ
ไอ้หันหันหลังอาบคนเดียวนอกนั้นมันมันยืนหันหน้าอาบทั้งหมดที่เหลือสามสิบคนหันหันหลังให้
อายเหรอ อายเหรอ
อายมันโอ้โหแม่งถึงหัวเข่าเลย
พูดไม่ออกเลยจ้าเราพูดไม่ออกเลย
เฮ้ยไอ้ที่เด็กกว่านั้นเขามีเยอะนะให้เขาพูด
ไม่ขอให้ฟัง
ไอ้ไอ้ให้มึงพูดไม่ได้
อันนี้อันนี้พูดในส่วนที่
แสดงว่าเรื่องจริง
ไม่ได้ยังไงก็ไม่ได้
เราไม่พูดเลย
เราวางให้หมด
เฮ้ยเอาต่อเอา
เฮ้ย
เอาให้โอกาสเพื่อนหน่อย
เอาเลยคุยกัน
เอา
อ่ะของเราก็ไม่มีอะไรหรอกเพราะเราก็ออกไปอยู่สามารถใช่ไหมก็อยู่สามารถมาก็ปีนี้น่าจะเป็นปีที่สามสิบประมาณ
ยังทำอยู่เมื่อกี้
อ่าปีที่สามสิบ
ออกตั้งปีไหนออกปีไหน
ปีสามห้าอ่าปีสามห้าออกไปก็ไปอยู่กับคุณนเรนทรชายสาอ่าไปอยู่เขาเขาเขาเป็นบอสอ่าเราก็เราก็ under เขา
เขาเป็นบอสเรา
อ่าอ่าอยู่ไปอยู่มาเขาก็อยากจะเปิดบริษัทเขาก็เลยลาออกไปเปิดบริษัท
เลยมาเป็น under เราเลยกันเนี้ย
ไม่ไม่
ต้องต้องมาหา สามารถต้องมาหา
เลยเลยเราเป็นผู้รับเหมา
อ่าเป็นผู้รับเหมา ก็ก็ทำตอนนี้เราก็ทำมาเรื่อยๆอ่ะสามสิบปีณณเวลานี้ก็คือว่าเกษียณแล้วใช่ไหมเกษียณมาเขาก็ต่ออายุให้มามาปีนี้ปีที่สี่ปีที่ห้าแล้ว
ยังดู facility
เอ่อแต่เอ่อแต่ว่าหลังๆเนี่ยปีปีเนี้ยทำแค่สองวัน
ให้ทำสองวัน
อ่าเราทำสองวัน
เดือนละเดือนป่ะ
อ่ะเงินเดือนลดเนี่ยลดตามส่วน ก็ยังดีก็ยังดีก็ยังไม่เหงาอาทิตย์ละสองวัน
เออ
อ๋อไม่ดี
ดีอ่ะ
นึกว่าปีละสองวันอาทิตย์ละสองวัน
อาทิตย์ละสองวัน
สองวันปี
ยังดีแหละคนอื่นเขาพักหมดแล้ว
ก็ชีวิตก็ไม่มีไม่มีอะไรโลดโผนก็คือไปเรื่อยๆ แต่ว่ายึดหลักคือออกกำลังกายแล้วก็สนุกสนาน
เออ
อ่าเอาความสนุกสนานความร่าเริงเป็นหลักอันอื่นไม่สนใจ
เออ
เอ่อข่าวไม่ฟัง
แล้วเพื่อนๆหันหลังให้เรื่องจริงไหม
ไม่รู้
ไม่รู้ว่าเรื่องอะไร
เออเออจบจบจบ
เขาก็อยากจะฟังอยู่
เฮ้ยเขาเหมือนกันหมดเลยไปอยู่
เอาหวานหวาน
ที่สุดเลยเนี่ย
หวาน
หาพี่ตุ๊อ่ะ
ไม่เอา
ถึงแล้ว
อีกคนหนึ่ง
อยากฟังพี่ตุ๊
อ่าอ่าเอาก่อนเอาก่อนก่อน
เฮ้ยทำไงเป็นขาย
เมียวอะไรเมียวนั่นน่ะ
ตอนนี้พี่ตุ๊รู้จักกับผบ
นั่นนะ
เอ็งเนี่ย
เนี่ย
ก็ยังกินอยู่กินอยู่
กินข้าว
ยังไงว่าเออ
มาที่เลยได้ไหม
พ่อค้าพ่อค้าออกเขตครับพ่อค้าออกเขตเชิญครับ
เอาครับขึ้นมาก่อน
ไม่จะสืบกันผมไม่มีอะไร
จริงอาจารย์
อยู่อยู่ในไร่สวนคุยคุย
เอาผมก่อนก็ได้ครับผมก่อน ก็
แวดวงเกษตร
ที่ไปอยู่ขอนแก่นนะไปอยู่ขอนแก่นได้ประมาณสองปีนะสองปีประมาณ